Thank you.
ไอ้บ้า
See you tomorrow.
มองดูคนรอบๆกายมองใครใครเขารักกันมองมันอยู่อย่างนั้นแม้ว่ามันจะทำให้น้อยใจ คนมันเคยมีคู่กายคน มันเคยมีคู่ใจมันเลยทนไม่ไหวต้องทำอะไรสักที ความรักอยู่แห่งหนใด ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดทุกทีหาความรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน วันเวลาที่แสนดีวันที่มีเธอข้างกายเธอมาเติมความหมายให้ใจที่เฉยและชา แต่วันหนึ่งเธอมาทิ้งไปทำให้ใจทรมานจมอยู่กับความหวังแม้ว่าเธอทำใจฉันหายไปความรักอยู่แห่งหนใด ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดทุกทีหาความรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน รักอยู่แห่งหนใด ใครเก็บเอาไว้หลบอยู่ไหนเหตุใดไม่ปรากฏตัว
I'm leaving tomorrow.
Good luck.
หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดทุกทีหาความรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยทีความรักดีๆที่ไหน เราอยู่แห่งหนใด
เราเลิกกันเถอะ
เก็บเอาไว้หลบอยู่ในเหตุใดไม่ปรากฏตัวหรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดอยู่อย่างนี้และรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยทีความรักดีๆอยู่ที่ไหน หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็ต้องลงเอยช้ำเจ็บร้าวปวดอยู่อย่างนี้และรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจสมๆที่มีใครสักคนช่วยทีความรักดีๆอยู่ที่ไหน ช่วยทำให้ฉันเจอสักทีรักแท้ดีๆอยู่กับใคร
บ๊ายบาย
ไอ้บ้า
หรือความรักแท้จริงไม่มีอยู่เลยรักใครก็
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
ต้องลงเอย
ไอ้บ้า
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 ช้ำเจ็บ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
ร้าวปวด อยู่อย่างนี้และรักเท่าไรไม่เจอสักทีหัวใจโทรมๆที่มีใครสักคนช่วยที ความรักดีๆอยู่ที่ไหน ตั้งแต่ที่พบกันครั้งเดียว หลับก็คิดถึงอยู่ แยกความฝันกับเรื่องจริงที่เจอ ไม่ออก ก็แปลกที่เหมือนเรารู้ใจ ผูกและพันแอบหวังทั้งที่สายไป เพราะเธอก็มีคน ที่รู้ใจ เราก็คงจะเปลี่ยนอะไรไม่ไหว น่าจะรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนตอนที่เธออยู่ไม่มีใครทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอใครช่วยย้อนกลับไป อยากเป็นคนดูแลเธอก่อนที่สายพูดว่ารักเธอก่อนที่ใครคนใดจะเอ่ยคำนี้ หากว่าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะรักฉันไหม
แพมสบายดีไหมอ่ะ เราติดต่อแพมไม่ได้เลยอ่ะ
ในวันพรุ่งนี้นาฬิกา คงไม่หมุนย้อนกลับ แปลว่าฉัน อาจคิดเองได้เพียง ในใจ ไม่ว่าจะรักเธอเท่าไร คงไม่ใช่วันนี้ที่ได้คู่กัน เพราะเธอก็มีเขา ที่เข้ากันฉันก็คงจะเปลี่ยนอะไรไม่ไหว น่าจะรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนตอนที่เธอยังไม่มีใครทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอใครช่วยย้อนกลับไป อยากเป็นคนดูแลเธอก่อนที่สายพูดว่ารักเธอก่อนที่ใครคนใดจะเอ่ยคำนี้ หากว่าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะรักฉันไหม
แกไปเจอตั้มมาใช่ปะ
เจรู้ได้ไงวะ
อ๋อ แกยังไม่ลืมมันอีกเหรอ
วุ่นวายเลยนักหนาเนี่ย
น่าจะรู้ว่าเธอไปอยู่ที่ไหนตอนที่เธอยังไม่มีใครทำไมไม่เป็นฉันที่เจอเธอใครช่วยย้อนกลับไป อยากเป็นคนดูแลเธอก่อนที่สายพูดว่ารักเธอก่อนที่ใครคนใดจะเอ่ยคำนี้ หากว่าย้อนเวลากลับไปได้ เธอจะรักฉันไหม แต่คงย้อนเวลากลับไม่ได้ ทำได้เพียงรักเธอ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นและร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้อง New KC Life ค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะ New KC Life มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะโดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอ